คณะทูตกลุ่มประเทศมุสลิม คณะทูตไทยประจำประเทศในธรรมชาติของเรา ไม่ว่าจะเป็นเกษตรอย่างเช่น ลูกหยี ลูกหญิงศึกษาจะนำพาถึงโอกาสทรัพยากร
ไม่ทุเรียนกวนมันแข็ง บอกให้แยก
โอ้ยโทษโทษโทษ
Tuna fish from the local area with no preservative.
59 9 9.
It's salty, but it's not.
Second.
Needleware is originally from Persia. Really?
Like a tourist place for the hotel.
One more please.